พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นมุงแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยไวอีหลีเนาะตึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้ก็พากันเฮ็ดหยังเด้เตรียมอยู่ได้กินบ่นี่เนาะ โดยสบายดีเนาะทางอันสาวต้าเนาะ โดย <laughs> พากันเฮ็ดหยังบาดนี้ อ๋อเฮ็ดให้กินบ่บาดนี้
กิน
โดยน้องหมูสบายดี <laughs> อ๋อผมกำลังเตรียม เฮ็ดให้อยู่ให้กินบาดนี้เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นหัวใจบ่
ขั่วหัวใจ
สิคั่ว
โดย
สู่สร้างเพิ่นกินเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยผู้ อ๋อ ตึมๆอยู่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นมุงสังกะสีแล้วบัดนี้เนาะคือสิแล้วอยู่มื้อนี้เนาะ <laughs> หลายผู้หลายคนช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โหเอาพากันเฮ็ดให้กินโลดบัดนี้เนาะอันทางน้องลำบานเพิ่นอยู่อยู่บ่น้องหมู่
อยู่
อยู่เนาะ
บ่มีเพิ่นบ่อยู่ อยู่แต่แม่เพิ่นไปโรงเรียน
อ๋อน้องน้ำหวานน่ะบ่
โดย
เพิ่นไปโรงเรียนอยู่แต่แม่เพิ่นเนาะ
โดย
โอ้โดย ว่าสิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นไปโรงเรียนแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาตอนเที่ยงมันไกลเพิ่นย่าง
เพิ่นอยู่พุ่นเลยบ่อยู่โรงเรียนเลย
โดย แม่น
อ๋อโดยเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางไอ้จ้าเพิ่นก่อนเนาะทางนี้ก็กำลังกะเกียมได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อเนาะ อัน หัวใจเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะหัวใจหมูบ่
โดย แม่น
โดยเอาโอเคเด้อเดี๋ยวว่าจะเข้าไปหาทางไอ้จ้าเพิ่นก่อนเนาะโดย <laughs> พี่น้องเอ้ยผักบัวนี่เอามาเพิ่นว่าจี้ได้บัดนี้เนาะบ่แม่นปิ้งได้บัดนี้เนาะ <laughs> โดย <laughs> เอามื้อนี้ก็หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาหาทางอัน น้องต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนเข้ามาอยู่เนาะเดี๋ยวว่าฉันสิเข้าไปหาทางอันเอ้ยจ้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะถามไทยเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่แสนบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันช่วงตอน เที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะทางอัน น้องหมูกับทางสาวจ๊ะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดให้อยู่ให้กินสู่สร้างกินอยู่ก็หลายคู่หลายคนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมามื้อนี้ก็พากัน เฮ็ด หม้องอยู่หม้องเซาเนาะให้กับทางซอยทางอัน สาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องหมอกน้องหมูเพิ่นก็พากันเฮ็ดให้อยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาทาง เอ้ยจ้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้ทาง สาวจ๊ะเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องน้ำหวานบ่อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โธ่อากาศร้อนแท้อันนี้เนาะเข้ามาตารางเย็นแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> โดย โธ่สบายดีเอ้ย
สบายดี
โดย อ๋อโธ่ มันยังบัดนี้เต็มหน้าผากอยู่อันนี้
เป็น
เป็นพดบ่นี่
อันโพส แม่น
โอ้มันร้อนเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย พดขึ้นเต็มอยู่เนาะ
เต็มหัว
เพิ่นแพ้หยังอยู่บ่นี่เอ้ย
ว่าแพ้อยากเมื่อยก็บ่จักนะ
บ่ได้ทาหยังให้เพิ่นบ่ บ่ได้ทาหยังแต่ว่าเพิ่นเป็นตุ่ม
บ่ได้ทาหยังแต่ก่อนตั้งแต่อยู่ไฟพุเป็นนะ
โดย อากาศเป็นนำอากาศร้อนเนาะ
ทากับทาแป้งเด็ก ตัวพวกเบาซื้อมาให้นะก็สิแพ้ใช่บ่ล่ะ ถ้าบ่อากาศด้วยกับการร้อน
บางเทื่อก็อันก็แป้งเด็กน้อยได้เกิดอยู่เนาะ
โดย
โดยว่ามีแต่ว่าเราก็ ถ้าว่าเป็น ผื่นก็ หรือว่าเรา หยุดทาเบิ่งก่อนบ่เนาะ
แต่แรกๆนี้ก็บ่ได้ยังบ่ได้ทาแป้งเลยว่ะ
บ่เพิ่นก็ตั้งเพิ่นเป็นแล้วเนาะ
ต้องเป็น แต่อยู่ไฟผู้ยังบ่ทันได้ทาซ้ำนะแป้ง
โดยโอ้ได้เตียงใหม่บัดนี้เนาะ
โดยเบา เอออะไรซื้อมาให้
อ่ะเอ้ย ผลไม้หมากแอปเปิ้ลกับปิ้งไก่
โดย พอดีก็น้องน้ำหวาน
<laughs> โดย
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเรียน
เพิ่นไปโรงเรียนบ่
โดย
โอ้ไปโรงเรียนแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเองก็ คือสิ ไปเองมาเองได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดเองได้นำได้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เราก็ ไปหั้นไปนี่ได้แล้ว
ไปเอง โดย ไปก็ได้น้ำใกล้น้ำทัดนี่แหละ น้ำกระเวิงพื้นที่แถวเฮือนชานนี่แหละ
<laughs> โดยอันนั่นไว้
ลงใบเบิ่งใบ
โอเค <laughs> โดยนี่ไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้เตียงไม้แน่นคักปานหยังบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วก็ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปไสบัดนี้
โดยไปไหนบัดเวียนไปโหมาตามลบไปลบมาจนแถวเด้
<laughs> อยู่แต่กับลูกนี่แหละบัดนี้เนาะเฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยมัน
เป็นหอยโดย
จักสิไปแบบใดแล้วบัดนี้ ถ้าเพิ่นใหญ่เติบพู้นแหล้วเนาะ
โดย
บ่มีผู้อยู่นำพี่น้องเอ้ย ว่าไปก็จักสิไปเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มีลูกน้อยสิแฮ่งว้ายแฮ่งก็ดูแลเพิ่นนี่แหละเนาะ
ไปก็แม่นพาไปพามามื้อวานก็ว่าบ่ไปก็ลงบ้านเขาเจ้าสั่งลงเมือทางบ้าน
ไปไสน่ะ
เมื่อเรื่อง พ่อเพิ่นนี่แหละ
อ๋อเป็นไดเอื้อย
ว่าสิให้ใช้ผู้ใหญ่ให้ไปเร่ง เรื่องฮีตคองนี่แหละ
อ๋อแบบว่าเมื่อคุยกัน
ว่าเลิกลากันก็ต้องแบบ เสีย เป็นงัว หนึ่งโตจังซี่นะ
อ๋อ
ก็เงินก็แล้วแต่สิเว้ากันสิว่า
เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้นเอื้อย
3 ล้าน 4 ล้าน
อันที่ว่า เอื้อยอยู่นำกันมาน่ะได้แต่งงานแต่งหยังกันเรียบร้อยแล้วบ่
โดยแต่งเดือน4
อ๋อแต่งเดือนสี่ปีกายนี่บ่
เพิ่นไปกันเดือน 4เดือน4ปีนี่แหละ
เดือนสี่ปีนี้
โด
มื้อหนึ่งนี่
ย
เอ้า <laughs> เออ
แต่งแล้วเรียบร้อยบ่ได้แบบว่าได้มีแบบ ลบลี้กัน
เออ
ไว้ได้ตุงได้แต่งงานเรียบร้อยก็แม่น
อืมๆแต่งหยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่
โดย
าบัดพอมีลูกแล้วบัดเพิ่นบ่อยู่บัดนี้
ก็เลย โดย ก็เลย
เออ
ใส่ผู้ใหญ่กันให้ผู้ใหญ่ไปใส่ทั้งผู้ใหญ่
ก็เลยเมื่อคุย กับทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
คุยกันบัดนี้เนาะ อืม
เพิ่นบ่มาใส่มาครัวบ่มาเบิ่งมาแยงแล้วก็ เอาไปตามนั่นล่ะ เอื้อยก็ขอให้บ่ให้ยากให้ซาบ่มาใส่มาครัวเอื้อยก็ ถามว่าเสียใจบ่ ก็เสีย ถามว่าดีใจบ่ก็มีส่วนดีอยู่
โดยเป็นจั่งใดนะ
แต่ส่วนมากก็ส่วนเสียใจหลายๆกว่า
โดย
เพราะว่าปกติ เฮาคับขันแบบนี้มันก็ต้องแบบว่าลูกผัวต้องอยู่นำ
แม่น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 แต่นี่
แม่นแล้วว่าบ่แซ่น อันนี้มาน้องน้ำหวานเพิ่นใส่เพิ่นครัว โดยที่การกระทำลูกเต้าบ่ฮู้เห็น เป็นพ่อของ ท้าววังกรเพิ่นบัดคนที่มารับผิดชอบบัดเป็นลูกของติดมานำแม่อย่างเช่นของลูกเอื้อยเอง
อืม
โดยที่บ่แม่นที่ลูกกับ พ่อมังกรเด้ ถามว่าเสียใจเสียยอมรับ
อ้อ
แล้วก็ฮีตของนี่ก็ยังสิยากสิช้าต่อไปบ่
ฮีตคอง
ขอให้บ่ยากบ่ช้ากันและกัน
ฮีตคองนี่แต่ว่า
โดยที่เพิ่นบ่มาใส่มาครัวเด้ให้รับเสียตามฮีตบ้าน
อืม อืมฮีตคองนี่มีหยังนำแหน่เอื้อย
ข้อยก็บ่เอาเกินเนาะ ก็มีงัวหนึ่งโตก็เงินก็แล้วแต่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเอื้อยนี่ว่าอันน่ะไปสิ5 ล้านบ่3 ล้าน4 ล้านบ่ปานนะประมาณนี้แหละคนบ้านเดียวกัน
อื
คันถ้าจาก
ม อันนี้ตอนเพิ่นแต่งเพิ่นหยังแล้วเพิ่นได้ยื่นคะลงคะลองเท่าใดจ๊ะ
ค่าดอง3 ล้าน
อ๋อ
ไหลค่าดองรวมมา5 ล้านบ่าวอะ
อ๋ออันนี้มีค้างไว้อีกบ่ มีค้างไว้อีกบ่หรือว่า
ค่าดองรวม5 ล้านมีค้างก็2 ล้าน
อ๋อ
ปง3 ล้านมือแต่ง
แต่ว่าหากมีค้างไว้อยู่เนาะ
ค้างแล้วค่าดองรวม5 ล้าน
อืม
มือเพิ่นแต่งเพิ่นมาปรุงบ่มีคงมีคำเด้
คะลอง5 ล้าน ยื่น3 ล้านยังสอง แล้วก็งัว
ก็ยังค้าง 2 ล้าน
คำบ่ได้มีบ่คำ
บ่มีคงไปเว้ากัน
เพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
โดย
อ๋อ
แล้วหนึ่งมาก็คิดว่าเอื้อยก็แล้วหนึ่งมาก็คิดใส่ว่าเขาก็แม่นแล้วหนึ่งมาเองก็บ่ได้เป็นแซ่เป็นสาว
อืมแม่นๆเราก็เคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ
เคยได้แต่งงมแต่งงานมาแล้ว โดย
เอ่
ก็เลยสิว่าย้อนยานก็แม่น
อ
ขอให้บ่ยากบ่ช้านะ นั่นแหละจังว่าอย่าให้ยากให้ช้ากันแล้วกัน
เฮาก็ อยู่นำกันแต่งงานกันก็ญ้อนว่าอยากเป็นครอบเป็นครัวแต่กี้กันเนาะบ่ได้ว่า
โดย เป็นไปทางใหม่
เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่ได้มาเลยแม่นบ่เอ่ย
ไม่มาเลย เอื้อยก็อยู่กับน้องน้ำหวานกับท้าวมังกรเพิ่นนี่นะ3 คนแม่ลูก
ยังบ่
ตอนนี้ก็น้องน้ำหวานเพิ่นไปโรงเรียนก็อยู่2 คน
คือว่าคือลูกนี่ตั้งใจเอาบ่หรือว่าแนวใดลูกนี่
ว่าตั้งใจเอาบ่ก็ตั้งใจอยู่เพราะว่าเฮาก็ได้อยู่นำกันแม่นละวะ
เฮาก็อยู่นำกันที่ผ่านมาก็ว่าฮักแพงกันอยู่เนาะ
ก็สงเชื่อ โดย ก็ย้อนเชื่อมกเชื่อใจเขาว่าคบมาหาสู่ไปก็เว้าอีกอย่าง
อา
ยังบ่ทันได้แต่งงาน ก็ได้เว้ากันอยู่แล้วลูกเต้าคนเฮาเนาะ ได้อยู่นำกันมาแล้วสิบ่ได้เว้าว่าสิเอาลูกบ่หรือบ่เอาลูกบ่แม่นละวะ
โดย
บัดพอได้ปล่อยให้มีแล้วก็เป็นไปทางใหม่
อืม เนาะก็ได้จั่งเราก็จั่งว่าคุยกันกับเพิ่นเนาะเราก็ค่อยเว้าค่อยจากันพี่น้องเอ้ย
โดย
ที่จั่งใดก็เพราะว่า เราก็มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้เห็นเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะจัก ทางคือทางอ้ายเพิ่นก็เมื่ออยู่เรือนแม่เพิ่นพู้นบ่
น่าจะอยู่เฮือนแม่หรือน่าจะอยู่ที่ไหนไปใส่ผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่ เพิ่นบ่อยู่กับผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่ไปใส่กับเจ้า
อื ม โดยอันนี้เสาเรือนเฮ็ดเสาเรือนบ่นี่
โดยตั้งแต่กับพ่อน้องน้ำหวาน
อ๋อ พอเราลำบากหามาได้เนาะ
คิดว่าจักปี โดย
ไม้ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ย
ได้แต่เสานี่แหละว่า
หลายปี ได้จักเสานี่
เก้าเสา
เก้าเสา
เสาก็
โอ้ว่าสิมาเฮ็ด ต่อเติมนี่แหละเนาะเรือน
โดย
ตัว นี่แหละพี่น้องเรือนตัวนี้มันก็เซแหละเนาะ
เสเลย
อ่า
ก็ย้อนนี่แหละมีอยากมีครอบมีครัวต่อไปพอมามีแล้วเฮือนชานลันแป้นยังแต่เก่าแต่เดิมก็ยังอยู่วัดนั้น
อืม อืม โดยโดย
บ่มีหยังดีขึ้นมาเลยยอมรับ
อา
ว่าเอ้ยก็มี
เออเนาะ
ได้แต่งงแต่งานกับผู้ใหม่
ตอนแรกก็เราอยู่กับลูกกับเต้ามา หลายฟ้าหลายปีเนาะ
โดย
แล้วก็เลยคิดว่าเอ้าสร้างครอบสร้างครัวอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
แล้วก็บ่มีหยังดีขึ้นหั้นนะพี่น้องเนาะก็เลย
โดยเฮือนชานจนสิล่มทับ
บัดนี้ได้จ้ะเอื้อยคิดว่าจั่งใดบัดนี้เรื่องครอบครัวโจะไว้ก่อนบ่บัดนี้
คิดว่าแนวนั้นนะว่าแสนคันบ่โจะก็เป็นไปบ่ได้แม่นละวะ
<laughs> อา เนาะ
คันว่ายังสิโออีกต่อไปก็โอ้แสดงว่าคนคนนั้นมันบ่มีหัวใจเท่านั้นแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ
หรือที่ว่า เรื่องราวที่ผ่านมายิ่งเจ็บปวดทรมาน คือนี่กะ จนมีท้องมีไส้นำกันเพื่อก็ยังปะยังทิ่ม
อืม
จนบ่เบิ่งบ่แยงบ่มาใส่มาครัว ก็ยังสิบ่ว่าบ่มีก็ยังสิบ่พักผ่อนไปอีก ดนก็โหมันบ่แม่นคนแล้ว
เนาะพี่น้อง
จนว่าน้องน้ำหวานนั่นนี่ก็ขัว
น้องหวาน
แม่ยังสิหาเรื่องราวโดยที่ว่า
เพิ่นบ่อยู่ติเพิ่นไปโรงเรียนบ่
โดย
อ๋อ
ไปโรงเรียนก็แต่แม่ อยู่ไฟจนหากลับมาไป
เพราะว่าเราก็บ่อยากให้เพิ่น
จะ
หยุดเนาะ
โดย
ตั้งแต่ แสดงว่าน้องเพิ่นน่ะตั้งแต่ทาง เอื้อยได้คลอดลูกออกมาแล้วก็แม่นบ่ได้อันนั้นเลย
บ่ได้ไปแล้วก็บ่ได้ครอบเลย
เพิ่นบ่ได้ไปเลย อ๋อ
บ่ได้ไปครอบไปแคบ
กำลังเริ่มลงใหม่นี่เนาะ
โดย
ช่วงเดือนใดใช่เพิ่นปิดเรียน
วิเทียนบ่ จักว่าเดือน จักว่าเลยเด้อลืมละ
ช่วงใกล้สิลงนาแล้วว่าแต่เก่าเนาะ
ใกล้สิลงนานี่บ่
ใกล้หาใกล้ได้แล้วนี่เนาะใกล้สิได้ปิดได้แล้วพี่น้องสงกรานต์แล้วแล้วก็เรียนอีกประมาณเดือนหนึ่ง
โดย
นี่ก็คือสิได้หยุดอยู่บัดนี้
ให้เพิ่นไปก่อนว่าซั่นหักกับบึงก็ยังบ่เข้าแค่คลองแค่บ่ได้น้ำในไฟพื้นก็ยังน้องเพิ่นคือกันหักแต่พื้นนี่พายต้มอาบต้มอีบ คงยังต้มอาบใส่น้ำอันนี้เด้ในน้องเพิ่น
อืม
แต่ชวนน้ำพายโยมนี่
ต้มน้ำบ่
โดย
ต้มน้ำให้เพิ่นอาบก่อนเนาะ
พายโยมน้ำโยมในก็ยังน้องเพิ่นคือเก่า
<laughs> เรายังเฮ็ดหนักบ่ได้เนาะ
โดย
ยังกินน้ำร้อนน้ำหยังคือเก่าเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
ยังกินอยู่คงหนึ่งมาก็อยู่บ่โดน
เออ
อยู่ 4 คืน
โดยระวังแต่ความอยู่ความกินเนาะ
ยังได้ โดย
ยังนอนอยู่พากันนอนอยู่ตารางบ่หรือ
นอนถึงหัก
นอนเทิงบ่
กลางวันมาเล่นลงมา
เออมันร้อนเด้เนาะอยู่เทิงก็เนาะ
โดย
บ่ได้มีพัดลมจ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่แล กลางคืนก็ได้เอาหมอนเพิ่นแล้ววี
<laughs> วีแล้วเนาะ เออ
ยามล้าเมื่อยแล้วก็ เช้าแล้ว
คือบ่นอนอยู่กลางมันจั่งเย็น
ก็คิดอยู่บางเทื่อบัดก็คิดเสียวเพราะว่า
<laughs> เสียว
ผู้เขา เอ้ยโมเพิ่นก็ขึ้นเด้ซะ
อืมหากอยู
ก็เองก็คิดเสียวอยู่กั่บ
ใกล้กันหลายคนอยู่เนาะนี่เนาะเริ่มสิ
โดย
นั่นอยู่เดะตามที่เห็นกับพี่น้องอยู่ใกล้กันหลายคนอยู่
หนึ่งมาก็กับลูกน้อยว่าซั่นก็เลยจะขึ้นก็เสียวคือกันแหละน้อง
อืม
เองก็อยู่ตัวเองมุ้ยแต่มือยิง
<laughs> แต่นอนอยู่เทิงใช่เนาะ
โดย
อ่า พี่น้องเอามื้อนี้ก็มา หาทางน้องต้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะแวะมาถาม
โดย
ทางน้องน้อยเพิ่นก่อนว่าแวะมาเยี่ยมเพิ่นก่อนน้องน้ำหวานเป็นจั่งใดวะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นไปโรงเรียนแล้วน้องน้ำหวานพี่น้องย่างไปบ่
ย่าง
เออเอารถถีบเพิ่นบ่ได้มีบ่จ๊ะ
โดย
เออหรือว่าขี่รถถีบไปหยังไป
ย่างไป
ย่างไปเนาะ เอ
นี่
ย่างไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
โรงเรียนหม้องนี้บ่
โดย
ก็
มองที่เขา อันว่าเถียงวันเขาเอื้อต้า
อืม
อยู่แต่ก่อนนั่นเอง
เอา โดยว่าทางอัน สาวต้าหยังนี่ก็ เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่บ่กับเพิ่น
เคยอยู่ที่ว่าหมู่คู่กันก็แม่นแต่ก็บ่ได้ว่า
อืม
เป็นพี่น้องใกล้ชิดเหมือน
คือน้อง
น้องโมเพิ่น
คือน้องมุ้ยเป็นพี่น้องกันบ่
โดย
อ๋อ
เพิ่นน่ะ เป็นพี่น้องอหลีหลอแหล้วเพิ่นน่ะแม่เพิ่นกับแม่ น้องต้า
อ๋อก็พอดีได้ออกมาอยู่ใกล้กันเลยบัดนี้เนาะ
ก็เพิ่นก็เอิ้น โดยเพิ่นก็ป้าแท้ๆของ
เออ
น้องต้าเพิ่น
พอดีได้ออกมาอยู่นำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ของน้องโมโดย
<laughs> อยู่ใกล้กันก็ดีคือกันเนาะมีหยังก็
โดย
เอิ้นใส่กันมีหยังก็พี่น้องเอ้ยเนาะฮักแพงกันอยู่ใกล้กัน เพิ่นก็ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเพิ่นก็
โดย
<laughs>
เพิ่นก็รอดินบล็อกได้จนหากะมาเมื่อวานดินบล็อก
บ่ ช่างอยู่ไสบอกอยู่บ้าน
ลุงเห็น
อยู่โรงเรียนเพิ่นบ่
โดย
อา
เพราะว่ามันยากดินบล็อกก้อนใหญ่
อา
มันมีแต่สองห้านเพิ่น มื้ออื่นคือสิมาบ่หรือจังว่าและช่างเฮือนเพิ่นก็
ช่างบ่ได้มาบ่มื้อนี้
ไว้มาหมด
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเนาะเพิ่นก็ คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นก็เนาะ
โดย
ถือว่ากว้างเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นก็15ต้นพู้นเนาะ
โดยยังสิขยายออกอีกได้อค่ะสองว่ะ
<laughs> บ่
อีกห้องหนึ่งว่ะอันนี้มองคูณน่ะเด้
อืม
มองกระถัง
อ๋อยังเสาอยู่เนาะ
โดยมองกระถังมาเด้ ถังน้ำเพิ่น
อืม คักแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เออบ่ให้ปานใดเนาะเพิ่นบัดนี้เนาะ
บ่ให้ได้บ่แสน
กินข้าว ป้อนข้าวแล้วบ่ค่อยให้ปานใด
โดย
เอ
อยากว่าบูดี
อ
เติบพุ่นแหละกลางคืนกะ
<laughs>
แต่อยู่ไผนี่ว่าโธ่
อืมตอนนั้นเพิ่นก็ร้อนคือว่าแหละเนาะ
โดย
จักแม่นหยังแม่นยาพี่น้องเพิ่นก็ร้อนมันมัดกับโตเพิ่นบัดนี้เพิ่นได้มานอน เสื่องามๆแล้วบัดนี้นอนคักปานหยังแล้วบาดนี้ <laughs> เออ
อันนี้อิงให้เลยพอซื้อนะว่าอีเท่านั้นแหละ
เออ
กลางคืนก็คือเดียวกลางเว้นคือเดียว
เดี๋ยวเสือนั่นก็เอาไว้มาเปลี่ยนกันว่าถ้าซักกันเนาะ
โดยสิซักตัวนี้แหละก็สิให้เพิ่นน้องเพิ่นนอนของเขาบ่าวแสน
ซักก็ เปลี่ยนตัวนั้น อืม อืม
ซักผืนนี่แหละก็ให้นอนผืนที่เขาบ่าวแสนมาให้
แม่น เปลี่ยนกันเนาะบ่ได้เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
โดย ยังบ่ทันได้ซักเทื่อ
เตียงไผซื้อมาให้จ้ะนี่
โดย
เตียง ไผซื้อมาให้เจ้าเตียงใหม่ๆนี่
เตียงเบา บ่าวอีสังแหละลืมชื่อเพิ่นเลยดอก
อ้าว
บ่าวเตียงทอง
เนาะ
หาคิดได้
<laughs> ซื้อเตียงเนาะซื้อเตียงคือกันเนาะ
โดย โดย
อา
ชื่อบ่าวเตียง
เอาเตียงทองเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย
โดย
น้ำในก็ไปสูบเอาอยู่พุ่นแหละเนาะ
โดย
หากเดินเจ้าก็กว้างเติบอยู่เดะเนาะยาวเนาะ
โดย โดย
จักเมตรกว่านี่เลยจ้ะ
ข้างๆค่ะ37
โอ
สุหลวงยาว
้ ยาวฮอดพุ่นเลยเนาะ
โดย
โอ้
ก็ออกมาจาก ที่เดียวกันกับ
บ่
ของน้องโมเพิ่น
เออ
เพิ่นวิแบงเดือนสี่อันน่ะหลายเพิ่นบัดแต่ก่อนเพิ่นก็ยังบ่ได้อยากขายเป็นแสนได้แต่ก่อนหากแต่พวกเอ้ยก็บ่มีเงินกับพ่อน้องน้ำหวานนี่แหละ
อืม อืม อืม
ก็เลยขอวิเพิ่น ขอวิแบงนำเพิ่นเพิ่นให้10 เมตร
อืม
หน้าทาง
ใช้เจ้าของที่เพิ่นอยู่ใช้จ้ะนี่
แล้วของที่เพิ่นก็ หั้นเด้แล้วไปแล้วบ่ซะ อ้ายของน้องโมเพิ่นน่ะเด้
อา อ๋อ
ไอ้รถคันสีส้มอะ
อ๋อนั่นบ่
โดย
เอาอ้ายน้องหมู่บ่นั่นน่ะ
แม่น
เออ
อันผู้อันหญิงน่ะก็เป็นพี่นางของเพิ่น
อ๋อ
พี่นางของน้องโม
อ๋อเพิ่นซื้อใหม่ได้บ่รถอันนั้นหรือว่าใดๆกำลังซื้อได้บ่หรือว่าใด
โดย หาก็ซื้อปีนี้
กำลังซื้อปีนี้บ่
โดย
อ๋อ
หลังจากเพิ่นมันขายดินนี่บ่แต่ก่อนเพิ่นก็ฮอนได
อ๋อเพิ่นก็เลยเปลี่ยนคันใหม่บัดนี้เนาะ
โดยอันนี้ก็เป็นหยังนะมื้อน่ะก็มาฮอนได
<laughs> โดย
อันนี้ตุปะนั่งอยู่หาแม่นละ
บ่
พี่นางเพิ่น
อืม โดยๆเอาโอเคซั้นเอ้ยเนาะไปซั้นเนาะแล้วบ่แซนขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อ
สิเอาหมด มันบ่กรุบ โดย สบายดี
มาเยี่ยมมายามสู้ๆแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> ได้มาแล้วก็มาถามไถ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้ใดมื้อหน้ามื้อในคันว่าขึ้นมาก็สิมาเยี่ยมคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> ทางน้องน้อยเพิ่นน่ะนอนนี่นอนอย่างเดียวเลยเพิ่น <laughs> โดยไปซะเด้อเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย
โดยสู้ๆไปพี่น้องเอ้ยโอ้ข้าวเพิ่นก็ยังบ่ได้แก่เด้อนี่เนาะ
ยัง
<laughs>
เข้าตัวที่เข้าเก่าอีกในเฮือน
เออแม่น
เรื่อยให้
เออโดยๆพอดีได้เอาไว้กินนั่นอีกเนาะ ยังสิได้นั่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เพิ่นให้เป็นช่วงพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นมันก็เก็บไว้โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้เนาะขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ